สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 แฟนรายการบอกว่าอยากให้ทำ build ของ Druid บ้าง ผมจัดให้เลยกับคลิปนี้หมีหมาถล่มปฐพี ตัวเองเรียกเขาเหรอ ไม่ใช่ ใน build นี้จะใช้ท่า Shred เป็นท่าโจมตีหลัก และถ้ามีขวาน unique ชื่อว่า Waxing Gibbous ด้วยจะโหดมากๆครับ เมื่อเรากำจัดศัตรูด้วยท่า Shred เราจะล่องหนนาน 1-2.5 วินาที ในระหว่างที่ล่องหนนี้ ถ้าเราใช้สกิลโจมตีจะติด critical แน่นอน combo ก็คือ เมื่อเราตบศัตรูตาย 1 ตัว เราก็ล่องหน เมื่อล่องหนเราจะโจมตีเป็น critical และด้วยความแรงของ build นี้ศัตรูจะตายแน่นอน เราก็จะล่องหนอีกทำให้สามารถพุ่งตบพุ่งตบแบบนี้จนศัตรูตายได้หมดทั้งจอ ถ้า mana ไม่หมดก่อนนะ ซึ่ง mana เป็นปัญหาใหญ่มากของ build นี้ ผมจึงมีท่า Ultimate Grizzly Rage ใช้คู่กับ Aspect Dire Werewolf ท่า Ultimate นาน 10 วินาที ในช่วงเวลานี้การใช้ mana จะลดลง 75%และทุกครั้งที่โจมตีติด Critical จะสะสมความแรงของ Critical Damage ทีละ 10%เพิ่มซ้อนทับขึ้นไปได้เรื่อยๆ และเราจะไม่ติด Crowd Control เลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นดำ จอดำ Freeze Stun ใดๆก็ตามแต่ โดยท่า Ultimate นี้มี cooldown ประมาณ 40 วินาที ในช่วงที่ยังติด cooldown หรือไม่มี mana ผมก็ยังมีไม้ตายก้นหีบอีกอย่างคือแหวน unique ชื่อว่า Hunter's Zenith ความสามารถของแหวนวงนี้คือ เมื่อใช้สกิลแปลงร่างหมาป่ากำจัดศัตรูได้ เราจะใช้สกิลแปลงร่างหมี โดยไม่เสีย mana และไม่มี cooldown ได้หนึ่งครั้ง ถ้าใช้สกิลแปลงร่างหมีกำจัดศัตรูได้ เมื่อเราใช้สกิลแปลงร่างหมาป่าจะฟื้น HP ได้ วิธีใช้แหวนวงนี้คือ ใช้ท่า Shred ตบม่อนให้ตายหนึ่งตัว จากนั้นก็ใช้ท่าหมี trample พุ่งชนหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ท่า Shred อีก วน combo แบบนี้ไปได้เรื่อยๆ และเมื่อ cooldown ของท่า Ultimate หมดลง เราก็สามารถระเบิดพลังใช้ท่า Grizzly Rage ซ้ำได้อีก build นี้จึงไม่มีปัญหาเรื่อง mana เลย แต่ถ้าหาก mana หมดฉุกเฉินจริงๆ เราก็จะใช้ท่าพื้นฐาน Storm Strike ฟาดศัตรูเพื่อฟื้น mana และท่านี้เมื่อใช้แล้ว เราจะได้ Damage Reduction ลด Damage ลงไป 25%เลย และมี Passive ที่ช่วยเพิ่ม Damage และลดความเสียหาย เมื่อเราแปลงร่างสลับไปมาหมาหมี แม้จะเจอ Elite พร้อมกันหลายตัวแบบนี้ก็สู้สบายครับ แต่อย่าไปยืนแช่นานนะ build นี้ไม่ได้ถึกขนาดนั้น ผมใช้ build นี้จบ Capstone Dungeon tier 3 เป็นหลักประกันว่า build นี้ผ่าน tier 3 ได้แน่นอน มาดูgameplay ตอนสู้กับบอสแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสกิลกัน
I need more spirit. I'm not ready yet.
I do not have enough spirit. I must wait a moment. I must wait a moment.
ท่าพื้นฐาน Up Storm Strike แค่1ก็พอ เอาไว้ใช้ฟาดเพื่อลด damage 25% และก็ใช้เวลาที่ mana หมด ส่วนอีกท่าหนึ่งที่จะอัพก็คือท่า Claw อัพแค่1เช่นกัน แล้วได้จากเสื้อมาอีก2เลเวล แล้วก็อัพต่อขั้นที่ 2 กับขั้นที่ 3 เพิ่มความเร็วในการโจมตี และช่วยให้โจมตีแล้วศัตรูติดพิษ เพราะเมื่อศัตรูติดพิษ ศัตรูจะโดน slow และจะโดน Critical Damage แรงขึ้นอีก 30% Core Skill ท่าโจมตีหลักของ build นี้คือท่า Shred หมาป่าตบ 3 ครั้ง โดยเสีย mana แค่ครั้งแรก อัปเกรดให้เต็ม 5 เลย และผมได้จากถุงมืออีกบวก 4 เลเวล ได้จากเสื้ออีก 2 เลเวล อัปเกรดขั้นที่ 2 เพิ่มความเร็วในการโจมตี 30%และฮิวเลือด 1%ต่อศัตรูที่โดน 1 ตัว อัปเกรดขั้นที่ 3 การโจมตีทุกครั้งของท่า Shred จะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูได้ และความแรง critical จะเพิ่มขึ้นอีก 20% อัพอันนี้ Heart of the Wild เพิ่ม Maximum Spirit 3 แต้ม เป็นทางผ่านไปอัพ Passive Wild Impulses ถ้า Core Skill ใช้ mana มากขึ้น 9%เพิ่ม Damage ขึ้น 15%และอัพอันนี้ Abundance ถ้าพื้นฐานจะช่วยเพิ่ม mana ได้อีก 18% Predatory Instinct เพิ่มโอกาสติด Critical ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะประชิดขึ้นอีก 6% Bloodhound ถ้าหมาป่าหอน ช่วยฟื้น HP ได้ 30%อัปเกรดขั้นที่ 2 ทุกครั้งที่กำจัดศัตรูได้จะลด cooldown ของท่านี้ลง 1 วินาที อัปเกรดขั้นที่ 3 ท่า Bloodhound ช่วยฟื้น mana ได้ 20 แต้ม จากนั้นอัพ Passive Ancestral Fortitude เพิ่มต้านทานธาตุ 15% ยกเว้นกายภาพ และอัพ Vigilance เมื่อใช้ Defensive Skill คือ Bloodhound จะลดความเสียหายได้ 15%นาน 6 วินาที Passive Clarity เมื่อกลับร่างมนุษย์จะได้ mana 6 แต้ม ตอนที่เราอยู่ในร่างสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรือหมี ถ้าหากเราใช้สกิล Storm Strike หรือ Hurricane เราจะกลับร่างมนุษย์ และจะได้ mana 6 แต้ม หมวดถัดไปจะอัพเยอะเลย เริ่มด้วย Hurricane อัพแค่หนึ่งก็พอ เอาไว้เปิดพายุเพื่อ buff ท่าแปลงร่างบวก 2 ทุกท่า นาน 8 วินาที อัพขั้นที่ 2 ศัตรูที่โดน Hurricane จะติดสถานะ slow นาน 2 วินาที อัพขั้นที่ 3 ศัตรูที่โดน Hurricane จะทำ damage เบาลง 20% Trample ท่าหมีพุ่งชน อัพแค่หนึ่งก็พอ เอาไว้ใช้หนีตอนโดน Crowd Control และใช้ combo กับแหวน Hunter's Zenith อัปเกรดขั้นที่ 2 เพิ่มความแรงขึ้น 150%อัพขั้นที่ 3 เมื่อใช้ท่านี้จะได้ mana 20 แต้ม แล้วอัพ Passive Neurotoxin ศัตรูที่โดนพิษจะโดน slow ด้วย อัพแค่หนึ่งก็พอ เป็นทางผ่านไป Passive สำคัญของเรา Envenom ศัตรูที่โดนพิษจะโดน Critical แรงขึ้น 30%อัพเต็มเลย อันนี้ช่วยดัน damage ได้แรงมาก และ Toxic Claws สกิลแปลงร่างหมาป่าใดๆ ที่ทำให้เกิด Critical จะทำให้ศัตรูติดพิษด้วย อัพ1ก็พอ เอาไว้ combo กัน เมื่อ Critical ก็จะติดพิษ แล้วก็จะโดน Critical แรงขึ้น 30%ในหมวด Ultimate อัพอันนี้ Grizzly Rage ซึ่งเราจะใช้คู่กับ Aspect Dire Werewolf แปลงร่างเป็นหมาป่านาน 15.5 วินาที เดินเร็วขึ้น 30%สกิลจะใช้ mana ลดลง 75%และทุกครั้งที่โจมตีติด Critical จะเพิ่มความแรงขึ้น 10%สะสมไปเรื่อยๆ อัพขั้นที่ 2 ถ้า Grizzly Rage จะต้านทาน Crowd Control ทุกชนิด อัพขั้นที่ 3 เพิ่ม Fortify 8%ต่อวินาที ในขณะที่ Grizzly Rage ทำงาน Passive Quick Shift ทุกครั้งที่แปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดอื่น เราจะทำ damage แรงขึ้น 20%เช่นเปลี่ยนจากหมาเป็นหมี เปลี่ยนจากหมีเป็นหมา และ Passive Heightened Senses ทุกครั้งที่ใช้สกิลแปลงร่าง เราจะได้รับ damage เบาลงจาก Elite และ Boss 12%เป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งถ้าเราแปลงร่างสลับไปมาหมีหมา เราก็จะได้โบนัสตัวนี้ตลอดเวลา และ key Passive สุดยอดของสายนี้ Lupine Ferocity ทุกการโจมตีครั้งที่ 6 ด้วยสกิลหมาป่าจะเป็น Critical และทำ damage แรงขึ้น 60%การโจมตี 6 ฮิตเพื่อเอา Critical ฟังดูเหมือนจะนาน แต่ท่า Shred เป็นท่าตบ 3 combo และจังหวะที่ 3 จะตบกวาดโดนหลายตัว เราจึงได้การันตี Critical ไวมาก ในส่วนของอุปกรณ์ เนื่องจากตอนนั้นผมยังไม่สามารถ drop หมวก Tempest Roar ได้ ก็ใช้ Aspect ชื่อว่า Vicarious Aspect ช่วยลด damage ได้ 10-15%ในขณะที่อยู่ในร่างหมาป่า เสื้อเป็น Unique Item ชื่อ Mad Wolf's Glee ช่วยเพิ่มเลเวลของสกิลหมาป่าทั้งหมดขึ้น 2 เลเวล อันนี้มีก็ดีไม่มีก็ได้ ถุงมือ Aspect Storm Claw เมื่อท่า Shred ติด Critical จะเกิดฟ้าผ่าขึ้นบริเวณนั้น ทำ damage ประมาณ 20-30%อันนี้ดีมากๆ ช่วยให้เราโจมตีเป็นหมู่ได้ เพราะจุดอ่อนของท่า Shred คือเป็นการโจมตีแค่ตัวเดียว ส่วนกางเกงจะใช้ Protecting Aspect เมื่อถูกโจมตีในขณะที่เลือดน้อยกว่า 80%จะสร้าง bubble เป็นอมตะ 5 วินาที หรือ Aspect of Obedience ทุกการโจมตีของเราจะช่วยเพิ่มเกราะ เพิ่มได้สูงสุด 50%รองเท้าเป็น Aspect ชื่อ Storm Shifter ในขณะที่ Hurricane ทำงาน สกิลแปลงร่างทั้งหมดจะบวกขึ้น 2 เลเวล อันนี้เป็นตัวบังคับใน build แปลงร่างของ Druid แทบทุก build เลย ขวาน unique ชื่อ Waxing Gibbous ถ้าหากสกิล Shred สามารถฆ่าศัตรูได้ เราจะล่องหน และการโจมตีครั้งถัดไปในขณะล่องหนจะเป็น critical แน่นอน อันนี้มีก็ดีดีมากๆเลย แต่ไม่มีก็พอเล่นได้ ในส่วนสร้อยเป็น Aspect ชื่อ Dire Wolf เมื่อใช้ท่า Grizzly Rage เราจะแปลงร่างเป็น Dire Werewolf ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 25%และลดการใช้ mana ลง 50%เมื่อใส่ที่สร้อยประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นอีก 50%จึงลด mana ไป 75%ช่วงเวลาทองนี้เราสามารถ spam skill รัวๆ นอกจากนั้นทุกครั้งที่กำจัดศัตรูได้ เราจะได้ฮิวเลือด 10%ด้วย ที่แหวนใช้ Aspect of Trample Earth เมื่อเราใช้สกิล Trample หมีวิ่งชน จะเกิด Landslide ขึ้นด้วย ทำ damage 70-80%และสกิล Trample จะนับว่าเป็น Nature Magic และนับว่าเป็น Earth Skill แหวน Unique Hunter's Zenith เมื่อใช้สกิลแปลงร่างหมาป่ากำจัดศัตรูได้ เราจะใช้สกิลแปลงร่างหมี โดยไม่เสีย mana และไม่มี cooldown ได้หนึ่งครั้ง ถ้าใช้สกิลแปลงร่างหมีกำจัดศัตรูได้ เมื่อเราใช้สกิลแปลงร่างหมาป่าจะฟื้น HP ได้ ที่โทเทมใช้ Aspect of Rampaging Werebeast ช่วยเพิ่มระยะเวลาของ Grizzly Rage ขึ้น 1-5 วินาที และในช่วงนี้ถ้าหากเราโจมตีติด Critical ความแรงของ Critical จะเพิ่มขึ้น 10%ในส่วนของ Paragon Board เริ่มต้นมาเอาเม็ดนี้ เพิ่ม Damage 20%เพิ่ม Maximum Life 4%แล้วก็เลื้อยมาเอา Glyph อันนี้ Exploit ศัตรูที่โดนเราโจมตีจะติดสถานะ Vulnerable ทันที แล้วก็มาอัพเม็ดนี้เพิ่มค่าต้านทานธาตุ เม็ดนี้เพิ่ม damage อีก 20%เลื้อยขึ้นมา กระดานที่ 2 จะเป็นกระดานของ Legendary Node Lust for Carnage เมื่อสกิล Werewolf ติด Critical เราจะได้ mana 2 แต้ม โดยเริ่มต้นเราเลื้อยมาเอา Rare Node เม็ดนี้ก่อน สกิล Werewolf เพิ่ม damage 30% Critical Strike เพิ่ม damage 15% Lust for Carnage เมื่อสกิล Werewolf ติด Critical เราจะได้ mana 2 แต้ม แล้วมาเอา Glyph อันนี้ Shape Shifter สกิลประเภทแปลงร่างมีโอกาส 20%ที่จะติด Critical และเพิ่มพลังให้ Rare Node ในพื้นที่ขึ้น 75%และมาอัพ Rare Node เม็ดนี้ Feral เพิ่มพลังให้สกิล Werewolf ขึ้น 52.5%เพิ่ม Will Power อีก 17 แต้ม แล้วมาเอา Rare Node เม็ดนี้ เพิ่ม Attack Speed 5%เพิ่ม Maximum Spirit 8 แต้ม จากนั้นก็เลื้อยไปกระดานที่ 3 ที่มี Legendary Node Ancestral Guidance เมื่อใช้ Spirit 75 แต้ม Damage ของเราจะเพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 5 วินาที โดยเริ่มต้นเราก็แวะเอา Rare Node เม็ดนี้เพิ่ม Maximum Spirit 8 แต้ม และเมื่อกำจัดศัตรูได้จะได้ mana 2 แต้ม แล้วก็เก็บ Magic Node รอบๆให้หมดเลย ซึ่งเราจะได้ Maximum Spirit ทั้งหมด 20 แต้ม และเมื่อกำจัดศัตรูจะได้ mana 4 แต้ม จากนั้นก็เลื้อยขึ้นมาเอา Legendary Node เม็ดนี้ Ancestral Guidance เมื่อใช้ Spirit 75 แต้ม เราจะทำ damage แรงขึ้น 30%เป็นเวลา 5 วินาที ในส่วนของ Spirit Boons แถวแรก เลือกเป็นอันนี้ ลด damage ที่ได้รับจาก Ellipse ลง 10%ส่วนแถวที่ 2 เราจะบูชาตัวนี้เป็นพิเศษเพื่อเอา 2 อย่าง อันแรกก็คือเพิ่มความแรงของ Critical ขึ้น 30%ส่วนอันที่ 2 แล้วแต่ว่าค่า Critical ของเรามากหรือน้อยอยู่แล้ว ถ้าน้อยก็เลือกอันนี้เพิ่มโอกาส Critical ขึ้นอีก 5%แต่ถ้าเราคลิกเยอะอยู่แล้ว ก็เลือกอันนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตี 10%ในแถวที่ 3 เลือกตัวนี้ Calamity ยืดระยะเวลาของท่า Ultimate ขึ้น 25%ในส่วนของแถวที่ 4 เทพงู เลือกเป็นอันนี้ ถ้าโจมตี Critical โดยใช้ท่าประเภทแปลงร่าง จะช่วยฮิลเรา 3%ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แฟนๆ Druid และ Necro ถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามได้เลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ